สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nuetae Channel นะ วันนี้ผมจะมา Review เกม Starseed นะครับ เป็นเกมแนว IDLE ที่เราจะ ประจนไปไปพร้อมกับสาวๆ เอ ไอ สุดน่ารักเลยนะ อย่างแรกนะครับ มาดูระบบการต่อสู้กันก่อนนะครับ อยู่ตรงนี้นะ กดเข้าไปนะครับ ต้องบอกก่อนว่าเกมแนว IDLE เนี่ย เราต้องลุยด่านให้มากที่สุดนะครับ แล้วก็มาเก็บทรัพยากรมาอัพตัวละครของเราให้เก่งขึ้นนะ ซึ่งการอัพทรัพยากรของเรานะครับ มาเก็บตรงนี้นะครับ นี่ เกมนี้จะอยู่ที่ สิบสอง ชั่วโมงนะครับ ในการเก็บทรัพยากรนะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ สามารถรับทรัพยากรได้เลยนะ แล้วก็จะมีปุ่มเร่งนะครับ ตรงนี้นะครับ สามารถเร่งได้วันละสองครั้งนะครับ ถ้ามากกว่านี้ต้องจ่ายเพชรนะครับ ครั้งแรกเสีย ห้าสิบ ครั้งที่สองเสีย หนึ่งร้อย เพชรด้วยกัน อ่า ทีนี้มาดูการต่อสู้กันนะครับ มาดูระบบการต่อสู้กันก่อนนะครับ เกมนี้ก็จะเป็นการจัดตำแหน่งนะครับ แล้วก็มันก็จะสู้แบบออโต้เลย ตรงนี้นะครับจะเป็นการจัดตำแหน่งของเรานะครับ มันก็จะมีตำแหน่งเป็น แบบพวกตัวแท้งนะครับ ตัว damage ระยะประชิด แล้วก็พวกแนวหลังนะครับทำ damage กับตัว heal และตัว buff นะ ก็สามารถสลับตำแหน่งได้อย่าง อิสระเลยนะครับ นี่ย้ายได้หมดเลยนะ
力になれるかな。
อ่าสมมุติว่าผมจะจัดแบบนี้นะครับ จัดเรียบร้อยปุ๊บก็กดตรงนี้เลยนะครับ ตกลง ทีนี้มันจะมีพวกเรื่องของการ buff ด้วยนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นเหมือนแผนการ buff นะครับ ให้กับทีมงานเรานะครับ อย่างเช่นของผมตรงนี้นะครับ จะเพิ่ม เอช พี ยี่สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นต้น แล้วก็อันเนี้ยก็จะเพิ่มพลังป้องกันครับ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่จะเพิ่มเฉพาะแถวหน้าจำนวน สาม ตำแหน่งด้วยกันอะไรอย่างนี้เป็นต้น ซึ่งผมก็จะใช้อันนี้นะครับในการเพิ่ม เอช พี ของทีมงานเรานะ นอกจากนี้ครับจะมี buff ด้วยนะครับ ก็คือเป็นการใช้ skill ของเรานี่แหละ ก็จะมีหลากหลายเลย อย่างเช่นอันนี้นะครับ จะเป็นการใช้โล่นะครับ อันนี้เพิ่ม Energy อันนี้เพิ่มพลังโจมตีอย่างนี้เป็นต้น นะครับ ถ้าหลอดเกจทางขวาล่างเต็มเมื่อไหร่นะครับ มันก็จะใช้ skill นั้นได้เลย แล้วก็จะมีตรงนี้นะครับในการเซตท่าไม้ตายนะครับ เกมนี้ท่าไม้ตายจะมี สอง แบบนะครับ มีแบบ Awake กับ Blossom ด้วยกัน ความสามารถจะแตกต่างกันนะครับ ต้องไปดูในแต่ละตัวอีกทีหนึ่งนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นการเซตเขาเรียก skill passive นะครับ ซึ่งสามารถเก็บได้ในภายหลังนะครับ เราสามารถเซตได้นะ ก็จะเพิ่มพวกเปอร์เซ็นต์ในการโจมตีพลังป้องกัน ความเร็วในการโจมตีอะไรพวกนี้เพิ่มขึ้นนะ นะครับ เมื่อเราเซตเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วนะครับ เราก็กดลุยได้เลยครับ เกมนี้สามารถปรับ speed ได้นะครับ แล้วก็ตัด cutscene เปลี่ยนมุมกล้องนะ แล้วก็กด auto skill ได้นะครับ
私の出番。
นี่สู้กันไปครับ ศัตรูเก่งมาก นี่ใช้ skill แล้วเห็นไหมฮะ สร้างโล่ครับ มาแล้ว อันนี้เป็น skill ของตัวละครแต่ละคนนะ ภาพน่ารักมากๆเลยนะครับ นี่ใช้งูครับ
景色だから痛い？
อือหือ ตายไปแล้ว นี่ ตัวนี้ครับ น้องเฟย่า
命じます。緊急は
ใช้ยานบินครับ ยิงเข้าไปใส่ศัตรู
全艦隊砲撃。
อือหือ อลังการมาก
すぐに直しますね。
นี่ครับ น้องคนนี้ฮิวนะฮะ
展開。
広範囲ダメージコントロール開始します。
โอ้โห อันนี้เราสู้เขาไม่ไหวนะครับ ก็เกมนี้ถ้าสู้ไม่ไหวก็จะต้องไปฟาร์มเพิ่มนะ แล้วก็กลับมาสู้ใหม่ครับให้ชนะ แล้วก็เราจะลงด่านลึกๆได้ครับ แล้วก็จะได้ทรัพยากรเป็นนาทีเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตาม step แนว IDLE นะ ทีนี้ถัดไปนะครับมาดูระบบกาชากันบ้างนะครับ กาชาจะอยู่ตรงนี้นะครับ ต้องบอกกันว่าเริ่มต้นนะครับ เล่นผ่านด่าน หนึ่งขีดสี่ เนี่ยเขาจะให้สุ่มกาชานะครับ แล้วก็ถ้าผ่านด่าน หนึ่งขีดสิบหก เนี่ยเขาจะมีตู้กาชาพิเศษมาให้นะครับ ซึ่งตู้กาชาพิเศษมันจะอยู่ข้างบนบน ซึ่งสามารถกดกาชาได้ไม่จำกัดครั้งนะครับ แล้วเลือกตัว เอส เอส อาร์ ที่เราอยากได้หนึ่งตัวนะ เกมนี้ เอส เอส อาร์ คือเป็นตัวระดับสูงสุดแล้วนะครับ ซึ่งตู้ก็จะมีหลายแบบด้วยกัน อย่างตู้นี้เป็นตู้ limited นะครับ ซึ่งจะมาในระยะเวลาจำกัด แล้วก็ตู้นี้ครับจะเป็นตู้ที่เหมือนกับเป็นตู้กดตัวธรรมดานะครับ ก็ตัวที่ limited จากข้างบนเนี่ยพอหมดเวลาแล้วเนี่ยเขาก็จะมาเข้าตู้ธรรมดานะครับ ซึ่งตู้ธรรมดาตรงเนี้ยเราสามารถเลือกตัวละครที่เราอยากได้ได้ด้วยนะครับ เกมนี้จะมีทั้งหมด ห้า ธาตุด้วยกัน จะมีธาตุไฟ ธาตุน้ำ ธาตุลมนะครับ เราสามารถเลือกตัวละคร pick up ให้มัน rate มันเยอะขึ้นได้นะครับ เนี่ยอันนี้ผมเลือกไว้แล้วประมาณนี้นะ ซึ่ง rate pick up เนี่ยสามารถดูตรงนี้ได้นะครับ เนี่ย rate pick up จะเป็นตามนี้เลยนะครับ มันก็จะสามารถเลือกตัวแสงมืดได้ด้วยนะครับ ตรงนี้เกมนี้ตัวแสงมืดเก่งมากๆนะครับ แต่ว่าจะใช้ทรัพยากรในการอัพขั้นเยอะมากๆเช่นกันนะ นี่แล้วก็ตู้นี้ครับเป็นตู้แต้ม friend ครับ ต้องมีเพื่อนแล้วก็ให้เหรียญตรงนี้ทุกวันนะครับ ก็จะสามารถกดได้เช่นกัน ส่วนอันนี้ครับจะเป็น plug-in นะครับ หรือว่าเป็นการ์ดประจำตัวของตัวละครนั้นๆนี่แหละ เกมนี้ดีหน่อยนะครับ การ์ดมันจะเป็น เอส เอส อาร์ มาให้เลยนะครับ มันจะไม่มีแบบเป็น rank R rank อะไรอื่นมาเลย อันนี้เป็น เอส เอส อาร์ มาเลย แต่ว่ามันก็จะเป็นประจำตัวแต่ละคนนะครับ แล้วก็ต้องมาอัพขั้นอีกทีนึงนะ แล้วก็สามารถกด rate pick up ได้เช่นกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยสามารถเลือกเข้าเลือกออกได้หมดเลยนะครับ ก็มันก็จะมี rate กาชาตรงนี้เช่นกันนะ นี่แหละครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะกดตู้ปกติให้ดูก่อนละกันนะครับผม เอาละไปเลยฮึบสิบโลครับ โอ้ ถ้าเป็นสีขาวอย่างนี้ก็คือไม่ได้ตัว เอ เอส อาร์ นะครับ แต่ขออนุญาต skip เลยละกัน อ่า ทีนี้เดี๋ยวลองอีกสักทีครับ ให้เพื่อนๆดูหน่อยว่า เอ เอส อาร์ ออกมามันจะเป็นยังไง ฮึบ โอ้โห ยังไม่ได้ครับ อือหือ อีกสักทีครับ ฮึบ สิบโล มา เอ เอส อาร์ ต้องมาแล้ว เออ นี่แหละครับ แต่มันจะเป็นแสงกระพริบสีส้ม ม่วงๆนะครับ อ่า กดไปครับผม
何か。
นี่มาแล้วครับตัว เอส อาร์ อันนี้เป็นธาตุน้ำนะครับ นี่มันจะเป็นสีบอกเลย เป็นใครเอ่ย โอ้โห ภาพน่ารักมาก
我の意志なく
เฮ้ย ตัวนี้เก่ง
深海からは逃れられぬぞ。
เป็นตัวสายแท้งนะครับ ธาตุน้ำครับตัวนี้เมตาเลยครับผม
我は大手中の深海に君臨する支配。
สวยงามมากครับ
おしレイリアルアル。次の。
น่าจะมาตัวเดียวหรอมั้งเนี่ย
何か。
อ่า มาตัวเดียวนะครับ เกมนี้ต้องบอกว่าพวกตัว เอส อาร์ เนี่ยเก็บไว้ได้เลยนะครับ เพราะว่าจะเอาไว้อัปเกรดนะครับ ให้เป็นตัว เอส อาร์ ในอนาคตได้นะ ส่วนการอัปเกรดนะครับ จะอยู่ทางซ้ายล่างตรงนี้นะ กดเข้ามาตรงนี้ครับ จะเห็นเป็นภาพตัวละครของเรานะครับ กดปุ่มนี้นะครับ นี่ อันเนี้ยก็คือเป็นการอัพเลเวลธรรมดานะครับ ก็จะใช้ตัว อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ใช้เงินนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราจะอัพขั้นเลเวลนะครับ เกมนี้มันจะมีแบบเลเวลแบบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ อย่างเงี้ยครับ ถ้าเกิดจะทะลุเพดานตรงนั้น มันต้องใช้ตัวนี้ครับ ชิปสีฟ้าตรงนี้ ในการอัพขั้นนะครับ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของ skill นะครับ skill วันนี้ก็จะต้องใช้ตัวนี้ครับ ชิปสีม่วงนะครับ ในการอัพ แล้วก็ต้องมีเลเวลตามกำหนดด้วยนะครับ ในแต่ละ skill ส่วนตรงนี้เป็นเรื่องของอาวุธสวมใส่นะครับ แล้วก็การ์ดประจำตัวนะครับ การ์ดประจำตัวก็คือ plugin นั่นแหละนะ เราก็ได้จากการฟาร์มด่าน อันนี้ได้การเปิดกาชานะครับ ตัวการ์ด plugin แล้วก็เกมนี้ครับ สามารถ downgrade level ได้ตลอดเวลาเลยนะครับ กดปุ่มนี้นะ นี่ครับ เสียแค่ หนึ่งร้อย เพชรนะครับ ก็จะสามารถกลับเป็นเลเวลหนึ่งได้เลย เพราะว่าเกมแนว IDLE เนี่ย เราควรจะปั้นตัวละครไม่กี่ตัวเท่านั้นนะครับ ไม่งั้นมันจะเปลืองทรัพยากรมากๆ ทีนี้ไปดูการอัพขั้นตัวละครนะครับ เกม IDLE เนี่ยมันก็ต้องอัพขั้นตัวละครไปเรื่อยนะครับ อย่างเช่น เอส เอส อาร์ เป็น เอส เอส อาร์ หนึ่ง เอส เอส อาร์ สอง ยู อาร์ แอล อาร์ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ไปกดตรงนี้นะเนี่ย นี่ครับ ซ้ายล่างตรงนี้ครับ กดปุ๊บนะครับ ก็ไปตรงอันนี้ครับ นี่ มันจะมีตัวละครครับ ให้ให้เราอัพขั้น ก็จะใช้ตัวละครซ้ำๆนั่นแหละครับ อย่างเช่นตัวเนี้ยเป็น เอส อาร์ อยู่ใช่ไหม กดปุ๊บเนี่ยมันจะใช้ตัว เอ เอส อาร์ นะครับ ของตัวเขาเองนะครับ ในการอัพขั้นให้เป็น เอ เอส อาร์ หนึ่ง อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ซึ่งขั้นตอนการอัพจะเป็น แอล อาร์ ยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมจะลงอีกคลิปหนึ่งให้นะครับ มันค่อนข้างที่จะซับซ้อนนิดนึงนะครับ แต่ก็เข้าใจได้ไม่ยากนะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ แล้วก็เราสามารถกดปุ่มตรงนี้ได้นะครับ auto ครับ เขาจะบอกให้เลยครับว่ามีตัวไหนเนี่ยที่สามารถอัพได้บ้างนะครับ ถ้าไม่มั่นใจตัวไหนก็กดออกไปก่อนนะ ผมก็จะอัพพวกตัวที่เป็น เอส อาร์ มาก่อนนะครับ อัพขั้นขึ้นมาเห็นไหมฮะว่าตัว เอส อาร์ เนี่ยเราสามารถบวกกันแล้วก็เป็น เอส อาร์ หนึ่ง ได้ ตัวนี้ผมอัพมาจากตัว เอส อาร์ ธรรมดาเลยนะครับ อัพขั้นมาเรื่อยๆนะครับ นี่เป็นตามนี้เลย เนี่ยผมกดปุ๊บมันก็จะอัพให้เลยนะครับ เรียบร้อยเลย ซึ่งต้องบอกก่อนว่าเกมนี้ ตัวธาตุไฟธาตุน้ำธาตุลมเนี่ยมันสามารถกินกันเองได้ด้วยนะครับ แต่แสงมืดเนี่ยกินกันเองไม่ได้ ฉะนั้นเกมนี้แสงมืดจะอัพค่อนข้างยากนิดนึงนะครับในการอัพขั้นตัวละคร อ่าเสร็จปุ๊บมาดูระบบอื่นกันต่อนะครับ นี่อันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นการขายตัวละครครับ พวกตัว rank R เนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยครับ นอกจากขายอย่างเดียว ก็กดปุ่มนี้ฮะ แล้วก็ขายเลย ได้ตังมาครับ แล้วถัดมานี้เป็นระบบที่สำคัญนะครับ ระบบ sync ครับ ก็จะเอาตัวที่เลเวลน้อยที่สุดของตัวที่เราอัพนะครับ มาเป็นเลเวลพื้นฐาน แล้วเราก็สามารถจับตัวละครที่เราอยากจะ sync เนี่ยมาใส่ตรงนี้ได้นะ เนี่ยอันนี้เลเวลต่ำสุดของผม แปดสิบ นะครับ ก็ทุกคนที่ sync ก็จะเลเวล แปดสิบ ถ้าเกิดจะเพิ่ม space เพิ่มตรงนี้นะครับ ก็เสียร้อยเพชรครับ ในการกด space เพิ่มนี่ อย่างเนี้ย ผมก็สามารถเลือกใครก็ได้นะครับ มาใส่ตรงนี้ แล้วก็จะได้ นี่ครับเลเวล แปดสิบ เห็นไหมฮะ อ่า ส่วนตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ เวลาเรามีเพื่อนเป็นแก๊งเยอะๆเนี่ย เราก็สามารถมากดตรงนี้นะครับ เพิ่ม status นิดๆหน่อยๆให้กับทีมงานเราได้นะครับ ทีนี้อีกระบบหนึ่งนะครับ ก็คือ dungeon นะครับ อยู่ทางขวาล่างตรงนี้นะ ถ้าเพื่อนๆติดด่านไหนแล้วก็ไปต่อไม่ได้เนี่ย ก็ให้มาวนฟาร์มพวกด่านอัพทรัพยากรครับ อันแรกจะเป็นการไต่หอครับ นี่ไต่หอก็โอ้โหมีหลายชั้นเลยนะ ตอนนี้รู้สึกน่าจะ สองร้อย กว่าชั้นแล้วนะครับ ของผมเนี่ยถึงชั้น แปดสิบห้า การไต่หอก็จะได้ทรัพยากรค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ศัตรูก็จะเก่งขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนกัน ก็พยายามลงให้ได้ลึกที่สุดในแต่ละวันแล้วกันนะ ถัดมาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการฟาร์มพวกอุปกรณ์นะครับเนี่ย ในการอัพ skill อัพขั้นเลเวลต่างๆนะครับ ก็จะต้องสู้กับ ศัตรูพวกนี้เหมือนกัน ก็เก่งมากๆนะครับ ถ้าเราไม่ผ่านเนี่ย เราสามารถกดปุ่ม ด่านล่าสุดนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ได้เลยครับ มันก็จะได้ทรัพยากรในด่านที่เราผ่านล่าสุดไปเลยนะ เดี๋ยวผมให้กดให้ดูหนึ่งครั้งแล้วกัน นี่ เนี่ยครับ ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นการฟาร์มเขาเรียกว่าเหรียญนะครับ เหรียญประจำธาตุนะ แล้วก็อันนี้จะเป็น arena นะครับ หรือ พี วี พี นี่แหละ ครับ กดเข้าไปก็สู้กับคนอื่นนะครับ แล้วก็เอาได้แต้มเหรียญตรงนี้ไปซื้อของ นะครับ ร้านค้าก็ จะมีเยอะแยะมากมาย นี้เป็นร้านค้าของเหรียญ arena นะครับ ก็ตรงนี้ก็สู้กับบอสที่เราเคยผ่านมาเช่นกันนะครับ ถ้า สู้ผ่านทุกๆห้าด่านเนี่ย มันจะได้นี่ครับใบ เอส อาร์ นะครับ อันนี้เป็นสุ่มนะครับ ประมาณนี้ ศัตรูเก่งมากนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นบอสกิลครับผม บอสกิลก็เราจะตีไปเรื่อยๆครับ เก็บเหมือนแต้มอะว่าเราทำ damage ได้เยอะแค่ไหน มันจะเป็นเหมือน ขั้นๆไปนะครับ แล้วก็สุ่มของครับ ลงได้วันละสามรอบ ทีนี้เกมนี้ก็จะมีกิจกรรมเสริมนะครับ ก็นี่ตรงนี้ครับ เป็นการเข้าโรงเรียนนะ นี่ครับ เข้าโรงเรียนก็จะมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ อันนี้จะมีน้องๆเดินแล้วก็มากดรับของตรงนี้ นะฮะ แล้วก็นี่ไปดูอันแรกเลยนะครับ อันเนี้ยจะเป็น ไอตัวเหรียญที่เรา ฟาร์มมาเนี่ย เห็นไหมฮะ จะมา up stat ตรงนี้ได้ครับ มันจะขึ้นทีละนิดทีละหน่อยครับ แต่ก็มีความสำคัญนะตรงนี้นะครับ เนี่ยก็จะมีทั้งหมดสามธาตุด้วยกัน ถัดมานะครับนี่ตรงนี้ซ้าย อันนี้จะเป็นการอัปเกรดเหมือนกับ โรงเรียนของเรานะครับ ก็จะได้ stat ได้อะไรพวกนี้มากขึ้นนะ ตรงนี้ใช้เงินค่อนข้างเยอะนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ถัดมาตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ จะเป็นเหมือนกับเราต้องจ่ายเพชรนะครับ ในการอัพพวก stat พวกนี้เหมือนกันนะครับ นี่ เยอะมากมายเลยนะครับ ก็ จ่ายเพชรแล้วก็อัพไปครับ ใครมีเพชรเยอะก็ได้เปรียบหน่อยครับ ตรงนี้ ถัดมาตรงนี้เลยอันนี้ นี่ก็จะเป็นการ เขาเรียกว่า คล้ายๆเหมือน dispatch นะครับ การฟาร์มทรัพยากร ก็เอาตัวละครลงไปนะครับ ยิ่งเราอัปเกรดฐานก็เมื่อกี้ก็จะปลดล็อก ทำ dispatch ได้มากขึ้นนะ ส่วนอันนี้เป็นเกมให้เล่นนะครับ เกมให้เล่น แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ เหมือนส่งน้องๆไปโรงเรียน นี่อันนี้ครับ มันจะได้ตัว skill ตรงเนี้ยที่ในระบบต่อสู้ที่ผมโชว์ให้ดูเห็นไหมฮะ เนี่ย ได้ skill พวกนี้ เดี๋ยวผมจะส่งน้องไปเรียนสักหนึ่งคนก่อนนะ เอาตัวที่เราเพิ่งได้มาเมื่อกี้ดีกว่า นี่นี่ตัวนี้ครับ นี่ก็จะใช้ ตัวตรงนี้ครับสีฟ้าเนี่ย กดไปครับก็จะเรียนทั้งหมดสามแบบด้วยกัน อ่าเรียนครับผม ฮึบ นี่ก็จะไปวิ่งอย่างนี้ นี่ อันนี้จะ random นะ บางทีก็สำเร็จได้แบบ rank เอส เอส ก็มีนะครับ อันนี้กลางๆครับได้ B ครับ แล้วก็เรียนดนตรี โอ้ยอันนี้ดูมีทรงอยู่นะ เอ้า เรียนพลาดซะอย่างนั้นได้ B ไปครับ นี่ อันนี้เหมือนปรุง นี่ อันนี้ เฮ้ย ทรงดีแม่ <laughs> เกือบจะดีแล้วเชียว ได้อะไรครับ A ครับ อ่า นี่ก็สรุปผลครับ นี่ได้เป็น เอส เอส อาร์ นี้ครับ ก็จะได้พวกแบบพลังโจมตี พลังป้องกันอะไรพวกนี้เพิ่มขึ้นนะครับ กดรับไป แล้วก็ ถ้าจะเรียนอีกก็ได้นะครับ นี่แล้วแต่ตั๋วที่เรามีเลย อันนี้ผมกด skip แล้วนะ นี่ครับสรุปผล โอ้โหอันนี้แย่มากครับได้ เอส อาร์ เท่านั้น อ่า ถ้าจะทำต่อก็ได้ครับ อันนี้ก็ถามว่าจะเอาเนี้ยมาใส่ตรงไหนนะครับ อ่าผมก็เลือกใส่อันที่สอง แล้วก็เรียนต่อครับ นี่ได้ได้โล่ เอส อาร์ อันนี้โอเค นี่ผมก็จะแทนตรงนี้ครับ เรียบร้อย ประมาณนี้ฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับที่สวยงามมากๆของเกมนี้นะครับ นี่ระบบเหมือน Instagram นะฮะ อันนี้ขอโทษด้วยที่มันจะเป็นแนวตั้งนะครับ นี่ก็จะเป็นเหมือน Instagram เลยนะครับ นี่ตัวละครแต่ละคนครับ โอ้โหแบบโพสต์รูปวันนี้ทำกิจกรรมอะไรยังไงอืม น่ารักมากๆนะครับ สามารถไปกดไลค์ให้กันได้ แล้วก็กดตรงนี้นะฮะ นี่สามารถที่จะ พูดคุยกับน้องเขาได้ด้วยนะครับ นี่สมมติผมคุยกับน้องคนนี้ ปุ๊บ คุยก็จะได้เพชรนะครับ นี่หนึ่งร้อยเพชรเลย แล้วก็สามารถให้ของได้ อันนี้ เหมือนตบมือให้หัวใจนะครับ แล้วก็ของอยู่ตรงนี้ครับนี่ อันนี้ก็จะมีของบอกนะครับว่าอันไหนแบบของที่เหมาะกับน้องเขาอย่างเงี้ย เป็นรูปหัวใจอย่างเงี้ยเหมาะกับน้องเขานะครับ ให้ไปเลย ยิ่งแรงเยอะนะครับ ก็จะได้ stat มากขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็เนี่ยเห็นไหมอืมน่ารักมากๆนะครับ กดออกตรงนี้นะครับ ขวาล่างอาจจะมองไม่เห็น เพราะเป็นแนวตั้ง อ่าทีนี้สุดท้ายนะครับ มาดูตรงนี้ครับ อันนี้เป็นระบบเพื่อนนะครับ นี่ระบบเพื่อนก็จำไอ้เหรียญกลมๆนี้ได้ไหมฮะที่กดกาชาแบบใช้แต้มเพื่อนนะครับ เนี่ยถ้าเรามีเพื่อนเยอะๆเราก็ส่งเหรียญให้เขาเขาส่งเหรียญให้เรานะครับ ก็เก็บได้เยอะมากๆ ตรงนี้ก็เป็นการหาเพื่อนนะ ก็กด ขอเพื่อนนะครับ อะไรได้หมดเลย แล้วก็ ตรงนี้นะครับเป็นการ setting ครับ ปรับ frame rate ปรับความคมชัดของภาพ อันนี้ก็คือคมชัดที่สุดนะครับ แล้วก็การ re ไอ ดี อยู่ตรงนี้นะครับ นี่กดตรงนี้นะครับ นี่ กดตรงเนี้ยมันก็จะ re ไอ ดี ให้เลยนะครับ แล้วอันนี้เป็นการผูก ไอ ดี ครับ ข้างบนตรงนี้ นะ ส่วนปุ่มนี้นะครับ เป็นการกรอกโค้ดนะครับ คูปอง นะ ครับ แล้วก็เกมนี้ครับ โอ้โห แพ็กกงแพ็กเกจเพียบนะครับ อันนี้รับ quest ประจำวันอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็พวกนี่แพ็กเกจ เพียบเลยนะครับ โอ้โห มีทั้งแบบแต้ม growth ระดับหนึ่งขั้นหนึ่งขั้นสองครับ เยอะมากๆนะฮะ เยอะจริงๆนะครับ นี่ แพ็กเกจนะครับ เยอะไปหมดเลยนะครับ มีแบบ เอาตั๋วเอา พวกแบบ ตั๋วสุ่มอะไรพวกนี้กับเพชรนะครับ เยอะมากเลยตรงนี้เพื่อนๆลองไปดูนี่ อันนี้มีตัวละคร เอส อาร์ นะครับ เอาไว้อัพ rank ให้กับ พวกเราได้ง่ายขึ้น นี่ด้านนี้ก็ ไล่ stage ไปครับ ยิ่ง stage เยอะได้เพชรมากขึ้นอย่างนี้ เยอะมากครับบอกเลย เยอะจริงๆ ขอเปิดแบบไวๆแล้วกันนะครับ เยอะมากๆครับ แล้วก็อันนี้ครับทีเด็ดเลย อันนี้เป็นตั๋วรายเดือนนะครับ ทีเด็ดมากๆ แนะนำให้เพื่อนๆ ใช้อันนี้ก่อนเลย ซื้อนี้ก่อนนะครับ นี่ ดีมากๆเลย พวกนี้ทำให้เราเติบโตเร็วมากขึ้นนะ เอาละครับ เป็นไงกันบ้างครับ กับระบบทั้งหมดของเกม starseed นะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ที่สนใจที่จะเล่นเกมนี้นะครับ เซิร์ฟเวอร์ไทยกำลังจะเปิดในไม่ช้านี้แล้วนะครับ ก็ไว้มาเล่นกันได้นะครับ ช่องเราก็จะไลฟ์แล้วก็ทำคลิปให้เกมนี้เรื่อยๆเหมือนกันนะครับ ฝากรบกวนช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า วันนี้ไปก่อนละครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย